ปานรหัสนักศึกษา 671108013 ค่ะ
ดิฉันนางสาวชนราแก้วขาวรหัสนักศึกษา 671108028 ค่ะ
ค่ะวันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและอุดมการณ์ของการเป็นครูค่ะ ก็จะมาทำแบบทดสอบก่อนกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนสแกน QR code ได้เลยค่ะ พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช 2562 ประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2564 และแนวทางการปฏิบัติตนของข้าราชการพลเรือนตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนพุทธศักราช 2564 ค่ะ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้คือโดยที่มาตรา 76 วรรค 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งชาติ ราชอาณาจักรไทยบัญญัติให้พึงจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมเพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงาน นั้นๆ ซึ่งต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ดังนั้นเพื่อให้การจัดประมวลจริยธรรมเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยและมีมาตรฐานเดียวกัน สมควรมีกฎหมายว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดการประมวลจริยธรรมของหน่วยงานของรัฐเพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐ โดยมีหลักเกณฑ์การจัดประมวลจริยธรรม กระบวนการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐรวมทั้งมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อเสริมสร้างให้มีการปฏิบัติตามประมวลจริยธรรม ซึ่งจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้